สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาบอกถึงแผนการเล่นครับ 12 แผนการเล่นที่อัพมาใหม่แล้วก็น่าเล่นมากๆเลยฮะ มีทั้งหมด 12 แผนครับ จะมีแผนไหนกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ แผนแรกครับเป็นแผน 4132 ครับ โอ้โห แล้วยืนกันแบบนี้น่าสนใจสุดๆเลยนะฮะ อีกแผนนึงครับเป็น 3142 นะฮะ โอ้โห ก็น่าสนใจน่าลองเล่นนะฮะ ใครมี RMF LMF เนี่ยก็น่าสนใจครับ อีกแผนหนึ่งครับนี่ฮะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแผนที่หน้าตาแล้วรูปร่างในค่อนข้างโกงเลยนะฮะ อีกแผนหนึ่งครับเป็น 523 ครับ กองหลัง 5 กองกลาง 2 แล้วก็กองหน้า 3 ครับ เหมาะกับคนที่มีกองหลังเจ๋งๆเยอะนะฮะ ต่อมาฮะ แผน 523 อีกเช่นกันครับ ตำแหน่ง LWF RWF เนี่ยจะขยับขึ้นไปจากแผนที่แล้วนิดหนึ่งนะฮะ ต่อมาฮะเป็นแผนนี่เลยฮะ 4222 ครับ โอ้โห แผนนี้ก็ AMF 2 คนนี่ยังเดือดแน่นอนฮะ ต่อมาฮะแผน 4222 อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้จะเป็น LMF RMF DMF 2 คนนะฮะ ส่วนต่อมาฮะอีกแผนหนึ่งฮะ532 โอ้โห แผนนี้ก็ดูรัดกุมดีนะฮะ กองหน้า 2 ตัวแต่ไม่มี AMF นะครับ อีกแผนหนึ่งฮะ5221 ครับ อันนี้ก็แหมน่าสนใจนะฮะ ดูกองหลังถึง 5 คนเลยฮะ โอ้โห อย่างเดือดแน่นอนฮะ นี่ฮะ แผน 352 ครับ แผนนี้ก็โอ้โห น่าจะบุกมันนะดูฮะ กองหลังก็หาตัวดีๆยืนเนี่ยน่าจะเหมาะครับ อีกแผนหนึ่งครับ เป็นนี่เลยฮะ 4231 ครับ อันนี้น่าสนใจอยู่แล้วครับ แผนโคตรเก่งอยู่แล้วฮะ แล้วก็แผน 433 ครับ โอ้โห แต่ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ น่าสนใจครับ 433 อาจจะเป็นแผนที่ใครหลายคนเนี่ยใช้กันอยู่ครับ ใครใช้แผนไหนเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะฮะ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ